ສະບາຍດີ ນ້ອງຊື່ທ້າວ ຈ້າງໄກ ເຍຍລາວແພ ຊຶ່ງຕອນນີ້ນ້ອງກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ຄະນະວິສະວະກຳສາດ ພາກໄຟຟ້າເນາະ ສາຂາໄຟຟ້າພະລັງງານນ້ຳເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ແມ່ນນ້ອງຈະມານຳສະເໜີຫົວຂໍ້ຂອງນ້ອງເອງເນາະ ຄືລະບົບຄວບຄຸມແສງສະຫວ່າງອັດສະລິຍະສຳລັບຫ້ອງການເນາະ.
ແລະນີ້ກໍຄືທີ່ມາຂອງບັນຫາວ່າເປັນຫຍັງຂ້ອຍຈຶ່ງຈະນຳສະເໜີຫົວຂໍ້ນີ້ ຫຼືຂຽນບົດນີ້ຂຶ້นມາ ກໍເພາະວ່າໃนປັດຈຸບັນນີ້ມີແນວໂນ້ມໃນການໃຊ້ໄຟຟ້າທີ່ເພີ່ມຂຶ້ນໃນແຕ່ລະມື້ຂອງການໃຊ້ອຸປະກອນໄฟຟ້າທີ່ເຮົາໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນ ແລະໜຶ່ງໃນນັ້ນກໍຄືດອກໄຟທີ່ຢູ່ບ່ອນເຮັດວຽກທີ່ຈำເປັນຈະຕ້ອງເປີດຫຼືປິດມັນຢູ່ຕະຫຼອດ ຫຼືບາງທີເຮົາກໍລືມປິດດອກໄຟໃນເวลาທີ່ເລີກວຽກ ຊຶ່ງຈະເຮັດໃຫ້ສິ້ນເປືອງຄ່າໄຟຟ້າ ຫຼືຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນດອກໄຟທີ່ເປ່ເພຢູ່ຕະຫຼອດ ແລະດັ່ງນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຈำເປັນຈະຕ້ອງມີອຸປະກອນທີ່ມາຊ່ອຍໃຫ້ດອກໄຟເປີດໃຊ້ງານແບບອັດຕະໂນມັດເມື່ອມີຄົນເຂົ້າມາໃຊ້ ແລະປິດໃຊ້ງານແບບອັດຕະໂນມັດດ້ວຍ Motion Sensor ກວດຈັບການເຄື່ອນໄຫວ ແລະ Dimming แอล อี ดี ที่เป็นตัวช่วยในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ซึ่งนี่ก็เป็นจุดประสงค์การศึกษาของบทนี้ ก็คือ การสร้างระบบควบคุมแสงไฟอัจฉริยะสำหรับห้องการ โดยใช้ Arduino Uno อาร์ สาม ควบคุมดอกไฟ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติในห้องเฮ็ดเวียก และสามารถ Dimming แอล อี ดี ในแต่ละจุดของดอกไฟแบบอัจฉริยะตามจุดที่เราต้องการ และนี่ก็แม่นขอบเขตของการศึกษา ศึกษาการใช้งานบอร์ด Arduino ร่วมกับ Driver Relay แอล อี ดี Dimming ศึกษาความสว่างหลักของดอกไฟ ศึกษาการใช้งานบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม ร่วมกับเซ็นเซอร์กวดจับความเคลื่อนไหวหรือ พี ไอ อาร์ Infrared Sensor และการทดลองตัวจริง นี้แม่นได้ใช้ไฟ เอ ซี ที่ใช้แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และนี่ก็เป็นภาพรวมของระบบเบื้องต้นในการออกแบบระบบควบคุมแสงไฟอัจฉริยะสำหรับห้องการของบทโครงการนี้มีเพียงแต่โมดูลเดียวที่เป็นโมดูลเซ็นเซอร์กวดจับการเคลื่อนไหวร่วมกับ Arduino Uno Sensor แอล อี ดี และรูปภาพทั้งหมดก็เป็นรูปภาพที่แสดงถึงการเฮ็ดเวียกเบื้องต้นของโปรเจกต์นี้ ซึ่ง หนึ่ง เมื่อมีการเคลื่อนไหวในห้องเซ็นเซอร์จะกวดจับหรือเฮ็ดเวียก และส่งสัญญาณไปหา Arduino เพื่อควบคุม แอล อี ดี Dimming หรือว่าการเพิ่มแสงลดแสงของ แอล อี ดี และสั่งการเปิดใช้งาน แอล อี ดี แบบอัตโนมัติตามแต่ละจุดที่มีการเคลื่อนไหว และรูปภาพทั้งรวมนั้นก็เป็นรูปภาพที่ข้อยยกตัวอย่างมา เพื่อแสดงถึงการ dimming ของ แอล อี ดี หรือและ แอล อี ดี ที่ส่องไปแต่ละจุดของโต๊ะเฮ็ดเวียกของแต่ละคนที่มีการเคลื่อนไหว หลังจากผ่านการเฮ็ดเวียกเบื้องต้นของโปรเจกต์แล้ว เข้าเฮาเข้ามาวิธีการศึกษาการเฮ็ดเวียกของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาใช้ในบทโครงการวิเคราะห์การเฮ็ดเวียกของอุปกรณ์แต่ละอย่าง แล้วนำออกมาออกแบบระบบให้ใกล้เคียงกับระบบตัวจริงที่สุด และมีขั้นตอนการศึกษาการออกแบบระบบเบื้องต้น แม่นออกแบบระบบควบคุมแสงไฟอัจฉริยะสำหรับห้องการโดยอ้างอิงใส่กับห้องตัวจริง ด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Uno และเซนเซอร์ พี ไอ อาร์ ใช้ร่วมกับดอกไฟ แอล อี ดี Dimming ซึ่งมีขั้นตอนการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ศึกษาการเฮ็ดเวียกของระบบควบคุมแสงไฟอัจฉริยะสำหรับห้องการ สอง ศึกษาข้อมูลต่างๆและการเฮ็ดเวียกของ Arduino Uno สาม ศึกษาการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี และเขียนโปรแกรมควบคุมการเฮ็ดเวียก สี่ ศึกษาการออกแบบวงจร แล้วออกแบบวงจรในโปรแกรมจำลองของ Vissim เพื่อให้ความสะดวกขึ้นในการต่อวงจรตัวจริง ห้า ຊອກหาอุปกรณ์และประกอบวงจรตัวจริง หก ทดลองการเฮ็ดเวียกของโปรแกรม ในบอร์ด Arduino Uno เพื่อกวดสอบความถูกต้องของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เจ็ด สรุปการเฮ็ดเวียกของการของระบบควบคุมแสงไฟอัจฉริยะสำหรับห้องการ และนี่ก็แม่นตารางการกำหนดเวลาสำหรับการค้นคว้าของบทโปรเจกต์นี้ ลำดับของการศึกษาที่ข้อยวางเป็นไดอะแกรมมานี้ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการศึกษาไปตามแต่ละสเต็ป ซึ่งหนึ่งเราจะเริ่มต้นและออกแบบคอนเซปต์ของระบบควบคุมแสงไฟอัจฉริยะสำหรับห้องการของเรา สาม ศึกษาการเฮ็ดเวียกของระบบควบคุมแสงไฟอัจฉริยะสำหรับห้องการ และไปต่อศึกษาทฤษฎีต่างๆทางด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ແລະ ອອກແບບວົງຈອນ ແລະ ຂຽນໂປຣແກຣມ ໄປຕໍ່ຈັດຫາອຸປະກອນ. ເມື່ອເຮົາຈັດຫາອຸປະກອນ ແລະ ປະກອບວົງຈອນຄົບແລ້ວ ເຖິງຂັ້ນຕອນການທົດລອງ. ເມື່ອເຮົາທົດລອງບໍ່ສຳເລັດ ຫຼື ບໍ່ເປັນໄປຕາມຄາດ, ເຮົາກໍຈະກັບໄປສູ່ຂັ້ນຕອນການອອກແບບວົງຈອນ ແລະ ຂຽນໂປຣແກຣມໃໝ່. ເຮົາຈະເຮັດຂັ້ນຕອນນີ້ເລື້ອຍໆ ໃຫ້ການທົດສອບຂອງເຮົາຜ່ານ ຫຼືວ່າໂປຣເຈັກຂອງເຮົານັ້ນເປັນໄປຕາມທີ່ເຮົາຄິດໄວ້ ແລະ ເປັນໄປຕາມທີ່ບົດໂປຣເຈັກທີ່ເຮົາສະຫຼຸບໄວ້ ແລະ ເຮົາກໍເຖິງຂັ້ນຕອນການສະຫຼຸບ. ແລະ ນີ້ກໍເປັນຮູບທີ່ສະແດງເຖິງຄ່າພິດດ່ຽງຂອງ P I R sensor. ຮູບທີໜຶ່ງເປັນຮູບທີ່ສະແດງເຖິງໜ້າທີ່ ແລະ ການເຮັດວຽກຂອງ P I R sensor ຫຼື Infrared P I R sensor ຊຶ່ງ P I R sensor ຈະເປັນຕົວຕວດກວດຈັບຄວາມຮ້ອນ ແລະ ຮູບທີສອງຈະເປັນລັດສະໝີ ຫຼື ການແຜ່ລັງສີຂອງ P I R sensor ຊຶ່ງລັດສະໝີຂອງ P I R sensor ຈະກວມເອົາ ໜຶ່ງຮ້ອຍຊາວ ອົງສາ ແລະ ໄລຍະຫ່າງຂອງ P I R sensor ที่สามารถເຮັດວຽກໄດ້ແມ່ນ ຫ້າຫາເຈັດ ແມັດ. ແລະ ສອງຮູບນີ້ຈະເປັນຄ່າພິດດ່ຽງ ຫຼືວ່າລັກສະນະການກະຈາຍລັງສີອິນຟາເຣດ. ຮູບທີໜຶ່ງຈະເປັນລັກສະນະການເຮັດວຽກຂອງໂໝດ H ຊຶ່ງຈະເປັນ Input. ຮູບທີສອງຈະເປັນລັກສະນະການເຮັດວຽກຂອງໂໝດ L ຊຶ່ງຈະເປັນ Output ແລະ ຮູບເທິງກ້ອງຈະເປັນຂະໜາດຂອງດອກໄຟ ແລະ ລັກສະນະຄວາມພິດດ່ຽງຂອງໂຄມໄຟ. ແລະ ນີ້ກໍເປັນຜົນປະໂຫຍດທີ່ຄາດວ່າອາດຈະໄດ້ຮັບ ຄືໃຫ້ແສງສະຫວ່າງທີ່ເໝາະສົມກັບການເຮັດວຽກ, ສາມາດປະຢັດພະລັງງານໄฟຟ້າໄດ້ເປັນຢ່າງດີ ແລະ ຍັງສາມາດນຳໄປປະຍຸກໃຊ້ໃນຄົວເຮືອນ ຫຼື ບ່ອນທີ່ຕ້ອງການແສງສະຫວ່າງໃນໄລຍະເວລາທີ່ເຮັດວຽກຢູ່ ແລະ ສະຖານທີ່ຕ່າງໆຕາມຄວາມຕ້ອງການ. ແລະ ເວັບໄຊອ້າງອີງຄືເວັບໄຊເທິງກ້ອງທີ່ຂ້ອຍໄປຫາຂໍ້ມູນມາ ແລະ ຈະມີປຶ້ມຄູ່ມືພັດທະນາ ປຶ້ມຄູ່ມືການພັດທະນາ I O T ເອກະສານຂອງປະເທດໄທ. ແລະ ມາຮອດນີ້ກໍໄດ້ເບິດການສະເໜີຫົວບົດຂອງຂ້ອຍເອງ. ຂໍຂອບໃຈ.